พลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การทหารผ่านศึก ขออภัยค่ะผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมด้วยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงการปฏิบัติการสยบนาคีล้างบางทางเส้นทางยาเถื่อนมีการไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 11 จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครลพบุรีปราจีนบุรีแล้วก็ชลบุรีค่ะก็ร่วมกับปปท.ปปช.อย.รวมไปถึงองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วก็กรมบัญชีกลาง ร่วมกันสืบสวนจับกุม 8 ผู้ต้องหาขบวนการทุจริตเบิกจ่ายยาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนำไปจำหน่ายต่อให้กับบุคคลภายนอกค่ะจับกุมแพทย์หญิงปรินดาแล้วก็พันเอกหญิงกัญญารัตน์2ตัวการสำคัญที่เป็นผู้สั่งการแล้วก็เป็นหัวหน้าขบวนการส่วนอีก 6 คนเป็นผู้สนับสนุนค่ะทั้งนี้จากการรวบรวมพยานหลักฐานพบว่าตั้งแต่ปี 61 จนถึงปี 68 แพทย์หญิงบรินดาขณะดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกฝ่ายการแพทย์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเขามีหน้าที่ในการวินิจฉัยและรักษาอาการผู้ป่วยทั่วไปค่ะร่วมกระทำผิดกับพันเอกหญิงกัญญารัตน์และพวกด้วย โดยพันเอกหญิงกัญญารัตน์เนี่ยนะคะก็มีหน้าที่ชักชวนกลุ่มบุคคลในลักษณะของเครือข่ายแม่ทีมและลูกข่ายในพื้นที่จังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่มีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงในการรักษาพยาบาลกับกรมบัญชีกลาง แล้วก็มีการเตรียมวางแผนให้ผู้เข้าร่วมกระบวนการที่จะมาตรวจรักษากับแพทย์หญิงบรินดาเพื่อให้ได้ยาแผนปัจจุบันมาแล้วนำยาดังกล่าวทั้งหมดไปขายเพื่อนำเงินมาแบ่งให้กับผู้ร่วมขบวนการในการทุจริตยาค่ะ ซึ่งลูกทีมแต่ละคนจะได้รับค่าตอบแทนรายละประมาณ500 บาทต่อครั้งนะคะหากนำยาออกจากโรงพยาบาลก็จะได้ค่าจ้าง 10% จากยอดเงินตามใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลหรือตามที่แม่ทีมได้ตกลงกับลูกทีมในแต่ละรายเอาไว้ และแม่ทีมจะได้ค่าตอบแทนเป็นรายหัวค่ะตามจำนวนลูกทีมก็คือหัวละ 1,500 บาท ทีนี้จากการสืบสวนค่ะทราบว่าขบวนการนี้มีแม่ทีมทั้งหมด 6 สายแต่ละสายมีลูกทีมประมาณ 80-100 คนเลยนะคะหมุนเวียนกันมาพบแพทย์หญิงบรินดาตามนัดหมายเพื่อรับยาและเมื่อมารับยาไปแล้วเนี่ยนะคะแม่ทีมเขาก็จะเก็บยาทั้งหมดเอาไว้มีใบเสร็จใบนัดเก็บเอาไว้หมดเลยนำไปมอบให้กับพันเอกหญิงกัญญารัตน์คนนี้แหละค่ะจากนั้นยาที่ได้ก็จะนำไปขายต่อตามร้านขายยาในท้องตลาดของลูกทีมแน่นอนว่าขณะนี้ไม่มีผู้ใดที่ได้รับยาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนำไปรับประทานเลยนะคะเอาไปขายหมดเลยโดยลูกทีมที่มีอาการป่วยและต้องการยาในการรักษาจะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นหรือโรงพยาบาลเดิมที่ตนรักษาตัวอยู่ก่อนแล้วซึ่งจะพบว่าประวัติการรักษาของลูกทีมเหล่านี้จะมีอาการเจ็บป่วยแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะคือมันน้อยกว่าประวัติที่รักษาค่ะคือน้อยกว่าที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเยอะเลยนะคะประวัติการรักษาทีนี้ไปพบเส้นทางทางการเงินของพันเอกหญิงกัญญารัตน์คนนี้มีเงินโอนเข้าบัญชีรวม40กว่าล้านค่ะส่วนความเสียหายเบื้องต้นนะคะมีการประเมินไว้ที่80ล้านบาทโดยประมาณ สืบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาทุกรายยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ ขณะที่พลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกยืนยันว่าหากพยานหลักฐานไปถึงใครต้องดำเนินการและหากพบเส้นทางทางการเงินไปถึงใครอีกก็ต้องดำเนินการต่อเนื่องไปอีกค่ะขณะที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่ากลุ่มที่ดำเนินการนำยานอกบัญชีที่มีราคาไปจำหน่ายที่ร้านขายยานำท้องตลาดขบวนการนี้ถือว่าเป็นกลุ่มแรกนะคะแล้วก็มีขบวนการในลักษณะแบบนี้อีกหลายขบวนการเลยและเป็นขบวนการใหญ่ด้วยเชื่อว่ามีการทำลักษณะแบบนี้อีกหลายที่ค่ะก็จะต้องตามไปจัดการให้หมดสิ้นโดยจะตรวจสอบข้อมูลจากกรมบัญชีกลางนี่แหละว่ามีใครที่มีพฤติการหมิ่นเหม่เข้าข่ายข้อหาทุจริตเบิกจ่ายยาอีกไหมซึ่งต้องดำเนินการขยายผลต่อไปยังโรงพยาบาลอีกหลายแห่งค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีข้อมูลในการจับกุมขบวนการทุจริตยาในล็อตต่อๆไปแล้วนะคะ